สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาแสดงความยินดีกับ โปรเจกต์กลุ่มพี่แนนกับพี่ภูนะคะ ยกหน่อยค่ะกวาง พี่แนน congratulation ค่ะ ทุกคนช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 น ลงเลย ลงแน่ หน่อย เดี๋ยวก็ เชียร์หน่อย
ชนแค่ตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะมันอิ่มอยู่ มันหลับแล้ว
สวัสดีครับ ผมเป็นต่อนะครับ
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้เหรอ
ไม่มีท่าครับวันนี้ยังไม่เมาครับ
ว้าว
ดี
นี่สเน็กสเน็กอาจารย์ถามสเน็กว่าใหญ่ไหม
อู้ ชื่อไอซ์ครับชื่อไอซ์ชื่อไอซ์น่ากินมาก
ชื่อไอซ์อาจารย์บอกว่าตัวเล็กน่าเคี้ยว
ละลาย
อาจารย์บอกว่าอยากละลาย